สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวเวียดนามที่มีต่อทัพโต๊ะเล็กช้างศึกในสองประเด็นมาฝากกัน ประเด็นแรกก็คือความคิดเห็นของพวกเขาหลังจากที่เห็นผลงานล่าสุดของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่เมื่อวานนี้คืนฟอร์มเก่งหลังจากแพ้กับคูเวตมาสองต่อสามในเกมก่อนโดยการอุ่นเครื่องเอาชนะแชมป์เอเชียครั้งล่าสุดอย่างทีมชาติญี่ปุ่นไปได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งจากการวอลเล่อันสุดสวยของปาณัสและลูกยิงในวินาทีสุดท้ายของศุภวุฒิเถื่อนกลาง ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ก็จะเป็นมุมมองของแฟนชาวเวียดนามหลังจากที่กัปตันทีมชาติฟุตซอลของพวกเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อด้วยความมั่นใจเมื่อวันก่อนว่า ทีมชาติเวียดนามในปัจจุบันได้พัฒนาขึ้นมาอย่างมากและก็มีโอกาสที่จะเอาชนะไทยได้ถึงบ้านได้ในศึกชิงแชมป์เอเชียที่จะเจอกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แต่ผมจะขอเริ่มต้นกันที่มุมมองของแฟนเวียดนามที่มีต่อผลการแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการที่ทีมชาติไทยชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้กันก่อนที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกว่า ไทยยังคงมีคลาสที่สูงมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเซอร์ไพรส์ด้วยว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งจะเสมอกับทีมชาติอาร์เจนตินามาหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยนะซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปว่า ทีมชาติไทยก็เคยเอาชนะญี่ปุ่นมาก่อนแล้วไม่ใช่หรือ ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงฟอร์มของทีมชาติไทยที่กลับมาดูดีขึ้นก่อนที่จะต้องเจอกับทีมชาติเวียดนามของเขาในศึกชิงแชมป์เอเชียว่า ในตอนนี้ ภาพมันได้ปรากฏชัดเจนขึ้นแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อหลังได้เห็นผลงานล่าสุดของไทยในครั้งนี้ว่า ลาก่อนทีมชาติเวียดนาม ยี่สิบต่อศูนย์ แต่ว่าจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับถึงศักยภาพของทีมฟุตซอลไทยว่า พวกเขามีความแข็งแกร่งจริงๆแต่ว่า ยี่สิบต่อศูนย์เลยหรือขนาดรัสเซียยังเอาชนะเวียดนามได้แค่สามประตูต่อสองเท่านั้น ทีมชาติไทยนั้นเทียบไม่ได้เลยกับทีมชาติรัสเซีย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นไปถึงโอกาสในเกมที่ทีมชาติเวียดนามจะเจอกับทีมชาติไทยว่า มันไม่มีประตูที่จะชนะฟุตซอลไทยสำหรับเวียดนามเลยพวกเขาทุกคนเล่นกันด้วยความมั่นใจแต่ทีมชาติของเราแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงเปรียบเปรยต่อไปด้วยว่า เวียดนามคงได้เพียงแค่ฝันที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้เท่านั้น พวกเขาสร้างบ้านจากรากฐานและก็ทำงานด้วยหัวใจไม่เหมือนกับเวียดนาม ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นเพิ่มเติมต่อไปอีกว่า ทีมชาติไทยยังคงเป็นชาติที่ทรงพลังในฟุตซอล พวกเขาทำได้ดีมาก เวียดนามควรที่จะเรียนรู้เนื่องจากเราก็อยู่ในภูมิภาคเดียวกัน มีสภาพร่างกายและก็รูปร่างที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน ส่วนหลังจากนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆไปฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามในอีกประเด็นหนึ่งที่พวกเขาได้แสดงความคิดเห็นกัน หลังจากที่กัปตันทีมชาติเวียดนามอย่างฟาร์มดึกฮัวได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อที่มีเนื้อหาช่วงหนึ่งได้ระบุถึงฟุตซอลของเวียดนามว่าในปัจจุบันพวกเขามีพัฒนาการขึ้นมากว่าเดิมมาก วงการฟุตซอลของเวียดนามมีผู้เล่นที่อายุน้อยฝีเท้าดีขึ้นมาทดแทนจำนวนมาก ลีกก็พัฒนาขึ้นมาอันทำให้เวียดนามเปลี่ยนไปจากเดิมมาก เขาจึงมีความหวังว่าทีมชาติเวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ในครั้งนี้ ซึ่งจากคำให้สัมภาษณ์ของเขาตรงนี้เนี่ยแฟนชาวเวียดนามเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนเวียดนามคนแรกนั้นได้มาแสดงมุมมองถึงคำพูดของฟาร์มดึกฮวาว่า ยังไม่ถึงแมตช์การแข่งขันก็ควรที่จะให้เกียรติคู่ต่อสู้นะ ผลลัพธ์ในตอนท้ายมันคือคำตอบ คุณจึงไม่ควรขยับริมฝีปากของคุณเลย ที่คนต่อมาก็ได้มาบ่นด้วยว่า วันก่อนเนี่ยเราเพิ่งจะแพ้มาเลเซียมาหนึ่งประตูต่อสามอยู่เลย หลักมันอยู่ตรงไหน ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ถึงความหวังที่จะเอาชนะไทยของฟาร์มดึกฮัวว่า ผมเองเนี่ยจงรักภักดีกับประเทศของตัวเองนะ แต่ถ้ามองแบบเอาจริงเอาจัง ฟุตซอลของไทยแข็งแกร่งกว่าเรา เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็มองว่า ฟุตซอลของไทยแข็งแกร่งมาก ฟุตซอลของเวียดนามไม่เคยเป็นคู่แข่งที่จะหยุดพวกเขาได้เลย พวกเขาเก่งกว่าเรามากมาตั้งแต่ก่อนแล้ว ซึ่งในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มีมุมมองเพิ่มเติมว่า ทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าเราในทุกแง่มุม มันไม่ใช่แค่ฟุตซอล ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงศักยภาพของทีมชาติไทยของเราว่า ไทยเนี่ยจากฟุตซอลห้าคนถึงฟุตบอลสิบเอ็ดคน ระดับการคิดของพวกเขาดีกว่าเวียดนามมาก แต่ว่าจากตรงนี้ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาตัดพ้อว่า ถ้าทุกคนต่างมีความคิดกันแบบนั้น แม้แต่ผู้เล่นก็มีความคิดแบบเดียวกัน และพวกเขาจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้อย่างไรกัน ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยในมุมที่ต่างออกไปว่า นั่นมันเป็นเรื่องของวันเก่าๆแล้ว ในตอนนี้มันได้แตกต่างไปแล้วล่ะ ที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า ทีมชาติไทยไม่ได้แข็งแกร่งมากแล้วในเวลานี้ ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้มีความคิดเห็นว่า ในความคิดของผมผู้เล่นไทยที่รวมตัวกันในเจเนอเรชันนี้ไม่แข็งแกร่งเท่ากับผู้เล่นไทยในรุ่นก่อนๆ เทคนิคและระบบการเล่นของพวกเขาก็เท่าเทียมกันกับผู้เล่นของเวียดนาม ในครั้งนี้ทีมฟุตซอลเวียดนามก็มีจิตวิญญาณที่ดีและมีความกระตือรือร้นที่จะบรรลุผลการแข่งขันในระดับที่สูงด้วย แต่ว่าจากตรงนี้แฟนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ยังได้มองว่าถึงแม้ในตอนนี้ฟุตซอลของไทยจะไม่แข็งแกร่งเหมือนดังแต่ก่อนแต่พวกเขาก็ยังคงเล่นกันได้ดีและพวกเขาคงต้องใช้พลังเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะเอาชนะทีมชาติเวียดนามสักสามประตูได้อย่างง่ายดาย ซึ่งตรงนี้คนต่อมาจึงได้มองถึงเกมที่เวียดนามจะเจอกับไทยในมุมที่ต่างออกไปครับว่า นัดนี้มันจะเสมอกันคอยดูได้เลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า ในความเป็นจริงเราก็ต้องการแค่ผลเสมอแล้วทั้งไทยและเวียดนามเองก็จะแฮปปี้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเอาชนะไทย มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองถึงโอกาสล้มไทยของทัพโต๊ะเล็กเวียดนามว่า ผมคิดว่ามันก็พอมีความเป็นไปได้นะเพียงแต่ว่า ฟาร์มดึกฮวาจะไม่สามารถทำได้หรอก ซึ่งคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ฟุตซอลไทยยังคงอยู่ในระดับที่สูงมาก ในความเป็นจริงคือแค่พยายามเสมอกับพวกเขาให้ได้มันก็เพียงพอแล้วในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองถึงโอกาสที่จะเอาชนะทีมชาติไทยในครั้งนี้ของทีมชาติเวียดนามได้ว่า มันน่าที่จะอีกยาวไกลนะไทยนั้นไปถึงระดับฟุตซอลโลกมาอย่างยาวนานแล้วส่วนเวียดนามไปถึงระดับนั้นได้ไม่กี่ปี บางทีเราอาจชนะพวกเขาได้สักหนึ่งหรือสองนัดแต่จะไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ด้วยการเล่นที่มันเหนือกว่า แต่ฉันก็ยังหวังว่าในอนาคตอันใกล้ฟุตซอลของเวียดนามจะสามารถแซงไทยได้เหมือนกับฟุตบอลหญิง ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมด้วยความเชื่อว่า ในกีฬาเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกที่มันเป็นไปไม่ได้ เวียดนามเพียงแค่ต้องเชื่อในชัยชนะ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวเวียดนามในสองประเด็นที่ผมได้เก็บรวบรวมบางส่วนมาฝากกันเพื่อได้รับทราบมุมมองของพวกเขากันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ โดยในส่วนของศึกฟุตซอลเอเชียนคัพที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพและอยู่ร่วมกรุ๊ป เอ กับทีมชาติเวียดนามจีนและก็เมียนมานั้นก็จะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้ ก็มารอเชียร์ทัพโต๊ะเล็กช้างศึกให้เป็นหนึ่งในสี่ทีมที่คว้าตั๋วไปเล่นฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายได้อีกหนึ่งสมัยไปด้วยกันครับ เกมแรกไทยจะประเดิมสนามกับทีมชาติจีนในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนต่อด้วยเจอกับเมียนมาวันที่ สิบเก้า และเจอกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ ยี่สิบเอ็ด โดยที่ทุกแมตช์ในรอบแบ่งกลุ่มของไทยจะลงเตะในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรง แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ